วันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์จากส่วนภูมิภาคนะครับ วันนี้ช่วงประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ที่น่าจะเป็นที่ให้ความสนใจของใครหลายคน แล้วก็ติดตามสถานการณ์กันอยู่ รวมทั้งน่าจะเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าจะมีคำถามตามมาหลายคำถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ใครจะต้องรับผิดชอบนะครับ หลังจากที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ระหว่างการซ้อมดับเพลิงและหนีไฟถังดับเพลิงเกิดระเบิดนะครับ ซึ่งคาดว่าด้านในเนี่ยมีสารคาร์บอนไดออกไซด์อยู่นะครับ แล้วก็ทำให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมบาดเจ็บ ห้า คน และในจำนวนนี้ยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่ง คนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าน่าจะเป็นคำถามที่ต้องติดตามกันต่อ แต่เบื้องต้นสถานการณ์ณตอนนี้ผ่านมาเกือบเกือบสองชั่วโมงเป็นอย่างไรเราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่นะครับ เราจะไปติดตามจากคุณคำคุณยมนาค รายงานสดมาจากโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ เชิญครับ
ครับคุณเชียวสารครับขณะนี้ผมนะครับพร้อมทีมข่าวก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับในพื้นที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานครหลังจากสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับหลังจากเกิดเหตุแก๊สระเบิดขออภัยครับถังดับเพลิงระเบิดภายในโรงเรียนแห่งนี้นะครับตอนนี้นะครับทางสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังคงอยู่บริเวณทางหน้าโรงเรียนนะครับของโรงเรียนราชวินิต มัธยมแห่งนี้นะครับโดยท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับนี่ก็คือสื่อมวลชนพร้อมผู้ปกครองนะครับที่เดินทางมารับเด็กนักเรียนอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนแต่ทางโรงเรียนนะครับยังไม่ได้ให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปรับนักเรียนภายในโรงเรียนบางส่วนนะครับแต่ก็มีนักเรียนชั้นม.ต้นบางส่วนนะครับที่เดินออกมาจากโรงเรียนเพื่อที่มีผู้ปกครองมารับออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฮะย้อนเล่ากลับไปเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับทางด้านตำรวจสน.นางเลิ้งนะครับก็ได้รับแจ้งว่า มีเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดขึ้นภายในโรงเรียนนะครับก็ทำให้ต้องเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็พบว่าภายในโรงเรียนนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับจำนวนห้าคนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับภายในใกล้เคียงกันครับก็พบถังดับเพลิงขนาดสิบห้าปอนด์สีแดงนะครับเอ่อเป็นคล้ายเกิดการระเบิดขึ้นนะครับน่าจะทำให้เด็กนักเรียนคนหนึ่งนะเสียชีวิตภายในโรงเรียนนะครับผมแล้วก็ในเวลาต่อมาครับผมก็ได้ไปสอบถามทางผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับเขาก็ให้การว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาครับทางโรงเรียนก็ได้เชิญทางด้านของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับในพื้นที่สามเสนเนี่ยมาทำการซักซ้อมอพยพหนีไฟแล้วก็ทำการฝึกซ้อมนะครับนักเรียนในการดับเพลิงนะครับภายในโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมให้กับนักเรียนที่อยู่ภายในวันนี้ครับในส่วนวันนี้นะครับผมทางด้านผู้ปกครองเองนะครับก็หลายคนเนี่ยไม่ได้ขอไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแต่บางส่วนก็ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่ามารอรับลูกครับรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนผู้ปกครองก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนก็ได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบแล้ว ว่าจะมีการซักซ้อมในการดับเพลิงหรืออพยพหนีไฟในวันนี้ครับอย่างท่านที่ผู้ชมเห็นอยู่ครับถังดับเพลิงที่ถืออยู่นั่นก็เป็นถังดับเพลิงที่ใช้ซักซ้อมหนีไฟ ในวันนี้นะครับผมก็ในขณะนี้ครับภายในโรงเรียนเนี่ยก็มีทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นางเลิ้งรวมถึงทางด้านของพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็ได้เข้ามาภายในโรงเรียนแห่งนี้แล้วเพื่อที่จะมาสอบถามข้อเท็จจริงรวมถึงดูที่เกิดเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุรวมถึงอุปกรณ์ที่ได้รับความเสียหายภายในโรงเรียนแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขณะนี้นะครับเข้าหน้าครับ ขณะนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงอยู่นะครับยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไรสาเหตุที่แท้จริงเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อไปครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งห้าคนได้รับรายงานเบื้องต้นว่าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับคุณเชษสารครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณคำคุณนะครับเมื่อ